สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของปีเก้กันดีกว่าครับทุกคนปีเก้เองเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดถึงในแง่มุมของนักเตะเขาก็เป็นหนึ่งในยอดนักเตะถูกไหมผ่านทั้งจุดขึ้นแล้วก็จุดลงมา แต่ตัวของเขาเองเนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่าก็เป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้วแหละครับผมไม่มีอะไรประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้แล้วเนาะเพราะว่าก็ได้แชมป์มาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะกับ Barcelona หรือกับทีมชาติเองก็ตาม แต่สิ่งที่ปีเก้โด่งดังเนี่ยไม่ใช่ความสำเร็จในชีวิตนักเตะของเขานะครับแต่เขาเองเนี่ยมักจะทำตัวเกรียนๆถูกไหมเป็นแบบโทแห่งโลกฟุตบอลอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ทำให้เขาเนี่ยโด่งดังมากๆ ก็คือแฟนเก่าของเขานะครับผมอดีตภรรยาของเขาอย่างตัวของนักร้องชื่อดังชาคิร่าที่รักกันมานานมากๆ แล้วก็เลิกลากันไป ล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมชาคิร่าได้แต่งเพลงด่าปีเก้ออกมานะครับแล้วก็หยิบยกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมาให้ลองฟังกันซะหน่อยนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าจุดฮาของมันเนี่ยนะครับจะมาในตอนท้ายตอนแรกก็ดูแบบโอ้โหดูจะเป็นคอนเทนต์ที่เดือดเดือดเนาะชาคิร่าเนี่ยแต่งเพลงมาล้างแค้นปีเก้นะครับผมโดยเนื้อความของเพลงเนี่ยก็แปลไทยออกมาประมาณนี้นะครับผมฉันเนี่ยไม่รู้เลยว่าอะไรเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวของเธอ ตัวของเธอแปลกไปเป็นอย่างมาก และฉันจำเธอแทบไม่ได้ ตัวของเธอยอมเอาเฟอร์รารี่ไปแลกกับทวินโก้ ตัวของเธอยอมเอาโรเล็กซ์ไปแลกกับคาซิโอ ตัวของเธออยากจะไปเร็วแต่เธอกลับช้าลง ตัวของเธอสูญเสียเวลาไปกับการเล่นกล้ามในยิม แต่สมองของเธอเนี่ยก็ต้องทำงานบ้างนะ แปลกันง่ายๆเนี่ยก็คือชาคิร่างงครับทำไมปีเก้เนี่ยเปลี่ยนไปจนฉันจำสามีตัวเองแทบไม่ได้เลย เอาของที่มีค่าเนี่ยไปแลกกับของที่ไร้ค่าได้ยังไง ซึ่งอันเนี้ยก็เปรียบตัวเองเป็นเหมือนกับเฟอร์รี่เป็นเหมือนกับโรเล็กอะเนาะแบบว่าเป็นของมีค่าสุดๆอะทำไมปีเก้ถึงยอมเอาของมีค่าแบบนี้ไปแลกกับของราคาถูก ตัวของเธออยากจะไปเร็วนะแต่มันกลับทำให้เธอช้าลงเอง มีแต่กล้ามเนี่ยแต่ไม่มีสมองเลย นี่คือสิ่งที่ชาคิร่าเนี่ยต้องการจะด่าปีเก้นะครับ แต่ปีเก้ผู้เป็นมหาเกรียนแห่งโลกฟุตบอลเนี่ยนะครับผมแทนที่จะออกมาเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าจะแบบว่ารู้สึกเสียดายกับการเสียไปของภรรยาสุดที่รักที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ปีเก้นะครับผมกลับตอบกลับมาด้วยการที่ว่าอ่ะไหนๆก็บอกแล้วใช่ไหมจะเอาเฟอร์รารี่ไปแลกกับทวินโก้ถูกไหมทวินโก้เนี่ยนะครับผมคือรุ่นรถยนต์ของยี่ห้อเรโนที่เป็นรถยนต์แบบรถบ้านธรรมดา ปีเก้ก็เลยทำการขับไอ้รุ่นทวินโก้เนี่ยนะครับผมมาแม่งเลยนะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยก็เลยขับมาตอกหน้าเลยเอาดิอ่ะมึงเฟอร์รารี่แล้วไงก็กูไม่อยากได้อ่ะกูอยากขับทวินโก้อ่ะผิดตรงไหนนะครับผมก็จัดไปนะครับปีเก้สวนกลับมาแบบเกรียนๆแบบนี้เนี่ยผมว่าชาคิร่าเองก็มีเหวออยู่เหมือนกันนะจะแต่งเพลงมาด่าแต่ถูกเขาสวนกลับมาแบบนี้นะครับก็นับว่าเป็นสีสันของคู่รักไม่ดิต้องเรียกว่าอดีตคู่รักของคู่นี้ก็แล้วกันนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยปีเก้แม่งแบบมึงโคตรปีเก้อะแบบเป็นปีเก้ของปีเก้จริงๆอ่ะนี่แบบคือปีเก้จริงๆเลยปีเก้สุดๆไปเลยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ลานะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ